เขาบอกว่าให้บูชาหลวงพ่อกลับไปด้วยเราจะแบบร่ำรวยนะ จัดเลยใช่ไหมคะ
จัดเลยค่ะ หมูทั้งทีมาทั้งทีมารวยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เหล่าซือส้มนะคะมาที่จังหวัดอยุธยาค่ะ มาที่วัดตะโกนะคะ มาไหว้หลวงพ่อรวยค่ะ
ถึง
เร็วมาก
แล้วค่ะ ถึงแล้วนะคะ วัดหลวงพ่อรวยค่ะ
จากที่จอดรถนะคะ ก็จะมีรถมาส่งเราถึงหน้าวัดเลยค่ะ ก่อนเข้าไปไหว้พระกันก็ตรวจวัดอุณหภูมิกันก่อนนะคะ
เข้ามาเนี่ยวัดสวยมากเลยแต่ก็ร้อนมากด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูนะคะ ถ้าทริปนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้บูชาหลวงพ่อกลับไปด้วยเราจะแบบร่ำรวยนะ เดี๋ยว เราจะพาไปบูชานะคะ
เข้ามาถึงนะคะ สิ่งที่สะดุดตาเราชื่อเลยก็คือ ตัวของพญานาคสีขาวที่แกะสลักสวยงามค่ะ นี่คือส่วนหัวนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรงนี้กันค่ะ เพื่อกราบไหว้หลวงพ่อรวยค่ะ พอเดินเข้ามาแล้วนะคะ ในนี้เนี่ยจะไม่ให้จุดธูปจุดเทียนค่ะ ก็ จะเป็นการยกมือไหว้แล้วก็สวดมนต์เฉยๆนะคะ
ก็หลังจากที่ไหว้พระนะคะไหว้หลวงพ่อรวยชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีชั้นสองขึ้นมาให้ชมวิวด้วยนะ
หลังจากที่ชมความงามของพระเจดีย์ชั้นสองนี้แล้วนะคะ ภายในพระเจดีย์ก็ยังเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพุทธรูปด้วยค่ะ ก็สามารถจะเดินเข้ามาแล้วก็กราบไหว้ได้เช่นกันค่ะ
คุณเบนโมมารวย จัดเลยใช่ไหมคะ
จัดเลยค่ะ หมูทั้งทีมาทั้งทีมารวยค่ะ
ก็นี่นะคะพอเราออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยวันนี้เราก็ตั้งใจบูชาหลวงพ่อรวยกลับไปนะคะร้านค้าก็มีเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวเรามาเลือกกันดีกว่านะคะว่าเราถูกโฉลกร้านไหนแล้วก็บูชาร้านนั้นนะคะ
เดินวนไปวนมาอยู่นานนะคะ เพราะว่าร้านเยอะมากจริงๆนะคะ มาอยู่ที่ร้านนี้ค่ะ และเช่าหลวงพ่อรวยรุ่นรวยทวีคูณมาค่ะ
คุณเบนซ์มูมารวยบูชาอะไรมาคะ
มาแล้วก็ลองบูชาเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นถุงเงินถุงทองนะคะ เอาไปใส่เงินใส่ทอง
และนี่ก็เป็นคลิปนะคะไหว้พระหลวงพ่อรวยที่จังหวัดอยุธยานะคะ
เห็นเปล่า
คุณเบนได้รุ่นนี้ไปส่วนของเราชื่อเป็นรุ่นรวยทวีคูณนะคะ
ใช่ รวยทวีคูณแล้วก็ถุงเงินถุงทองนะใครจะเอาเงินไปยังไงก็มาบูชากันได้ที่วัดนี้เลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าคุณเบนจะพาไปวัดไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหล่าซือส้มด้วยนะคะ